มันเข้าอยู่ช่วงนู้นน่ะเก่ง
ช่วงนู้นครับ
มันจะเข้าทุกที่แหละ แล้วเก่งมีลวดหนามกี่ขด
สามขดครับ
ตอนนี้ใช้ไปกี่ขดละ
สองครับเหลือขดหนึ่ง
ขดหนึ่งยาวแค่ไหนเก่ง
จากนี่ก็ ตรงเสาต้นแรกพอดีครับมาถึงนี่
โอ้เหรอยาวอยู่ ทีนี้ถ้าไม่พอขดก็ไปเอานะเก่ง
ครับ เอาให้รอบเลยใช่ไหม
เออถ้าทำอย่างเงี้ยดีเนี่ย อย่างเงี้ยดี
ครับ
อย่างเงี้ยขึ้นลงถักขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยดี ใช่เอาให้รอบเพราะว่าโน่นมันไปเข้าทางโน้นเก่ง
ครับ
คือมันเข้าทุกที่แหละ เพราะมันเก่งแล้วไอ้วัวน้อยสีขาวน่ะมันเดินอ้อมไปโน่นน่ะ
อ๋อครับ
เดินอ้อมไปโน่นไปหาทางเข้า มันไม่เข้าทางนี้แล้ว
ครับ
แล้วมันก็ไปชวนไอ้บัวเนี่ยไอ้วัวอีกตัวหนึ่งไอ้ลูกวัวที่อยู่ฝั่งเนี้ยเข้ามาด้วยกันเมื่อวานอ่ะ
ครับ มันเก่ง
เออ เก่งมากเลย แล้วไอ้ตัววัวน้อยมันทำไงรู้ไหมมันกระโดดเข้าช่องบนน่ะ
มันก็ไม่กลัวบาดมั้งเนี่ย
มันเข้าช่องล่างมันบนแล้วมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมเหมือนกับมันต้องเล็งก่อนน่ะ ทีนี้มันก็เลยกระโดดเข้ามาฟึบโอ้โหเหมือนนักกายกรรมเลย โคตรเก่งเลย ทีนี้เราเลยต้องล้อมทั้งสองชั้นได้เก่ง
ครับ
ไม่งั้นไปไหนไม่ได้แน่เลยเก่ง
ต้องไปสั่งเพิ่ม
เอาอีกกี่คนเดี๋ยวเจ๊โทรบอกเขา
สองครับนี่ ถ้าเอารอบก็หลายอยู่นะครับเจ๊
เออ ก็เอาเลยให้มันจบเรื่องไป ทีนี้ถ้ามันล้อมอย่างเงี้ยยังเข้าแล้วเนี่ย เจ๊จะปรับแล้ว เจ๊กลับไปเจ๊ไปสั่งทำไวนิลแล้วก็ให้เก่งมาติดรอบเลย
ครับ
สี่ทิศเลย ว่าถ้าวัวเข้าเจ๊จะปรับ
ครับ
เจ๊เอาจริงละ เพราะว่าเราถือว่าเราล้อมสุดๆที่เต็มที่ของเราแล้วไง ก่อนอื่นก่อนที่จะทำ